นี่คือคุณรุ่งนภา เธอเป็นพนักงานของธนาคารแห่งหนึ่ง เธอทำงานธนาคารมามากกว่า เจ็ด ปีแล้ว แต่นับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยวิกฤตเศรษฐกิจในปัจจุบัน เธอกำลังพบกับอุปสรรคอันใหญ่หลวง ปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นกับธุรกิจธนาคารไทย หนึ่ง ปัญหาจากกำไรที่ลดลงของธนาคารไทย สอง ธนาคารต่างๆ หันไปใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์แทนคน สาม ธนาคารต้องการลดต้นทุนเพื่อให้อยู่รอดได้ สี่ ธนาคารมีการปิดสาขาจำนวนมากในระยะ สอง ปีมานี้ ห้า ธนาคารใช้วิธีปลดพนักงานหรือบีบให้ออกเพื่อลดต้นทุน ปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณรุ่งนภาต่อไป คือ หนึ่ง เสี่ยงต่อการถูกกดดันด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้ลาออก สอง เสี่ยงต่อการถูกเลิกจ้างแบบไม่ทันตั้งตัว สาม การหางานใหม่ในธุรกิจประเภทเดียวกันทำได้ยาก สี่ การเริ่มต้นทำธุรกิจของตนเองยิ่งทำได้ยากกว่า ห้า การไม่มีเงินสำรองและภาระหนี้ ทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวเธอประสบกับความเครียดอยู่นานกับปัญหาที่รุมเร้า จนวันหนึ่งเธอได้พบเรา ทีมงาน ทู โปรไว Group ผู้บริหารภาคอาวุโสที่คำพรวีระวิทยาเศรษฐ์ บมจ.ไทยประกันชีวิตสาขาธนบุรี อะไรที่พาเธอให้มาร่วมงานกับเรา รายได้จากงานประจำไม่พอต่อการออมเพื่อการเกษียณ อยากเพิ่มรายได้แต่ทำไม่ได้ ความต้องการเป็นผู้ประกอบการมากกว่าเป็นลูกจ้าง มีโอกาสเติบโตในอาชีพได้มากกว่า และชัดเจนรวดเร็ว ต้องการงานที่ท้าทายความสามารถและผลตอบแทนที่คุ้มค่า เธอจึงได้พบงานที่ตอบโจทย์ของเธอได้ ผลตอบแทนที่ไม่จำกัดและมั่นคง มีดิจิทัลออฟฟิศเป็นของตนเองโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพิ่มทีมตัวแทนทั่วประเทศได้ทุกจังหวัดผ่านสื่อออนไลน์ การอบรมผ่านสื่อออนไลน์เต็มรูปแบบด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ด้วยการทำงานที่เป็นระบบและโปรแกรมส่งเสริมการตลาดมากมาย เธอจึงตัดสินใจเข้าร่วมงานกับเรา คุณเองก็เริ่มต้นอย่างคุณรุ่งนภาได้เช่นกัน เพียงติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก สาม แปด แปด หก สาม แปด หรือ ดิจิทัลออฟฟิศตัวแทนออนไลน์ ทู provi ดอท คอม